สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั่นเอง สอนโดยคุณครูภัทราวันมูลทรัพย์หรือครูแพรวเองนะคะ เอ๊ะนักเรียนคะสังเกตหรือเปล่าคะว่า วันนี้ครูแพรวนำอะไรมาให้ดูนะ ลองดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ มีกล้อง มีโทรทัศน์ มีเมาส์ มีเครื่องพิมพ์ มีคอมพิวเตอร์ มีแฟลชไดรฟ์ มีลำโพง เอ๊ะ แล้วพวกนี้มันคืออะไรนะ มันคืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ที่เราใช้กันในปัจจุบันใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะครูแพรจะมาสอนเรื่องข้อมูล เทคโนโลยีสารสนเทศ และความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ตามครูแพรมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะคะ วันนี้เราลองมาศึกษาดูก่อนนะคะว่าไอ้เจ้าข้อมูลน่ะคืออะไร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะครูแพรจะบอกว่าเจ้าข้อมูลนั้นคืออะไร เจ้าข้อมูลนะคะ ก็คือเรื่องเล่าต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งรอบๆตัวเรานะ อาจจะเป็นข้อมูลของตัวเราเองก็ได้ หรือจะเป็นข้อมูลของคนอื่นนะคะ เป็นข้อมูลที่พบจากสถานที่ต่างๆ พบจากสิ่งของต่างๆ หรือจากธรรมชาติ หรือจากบุคคลต่างๆ รอบตัวเรา หรือแม้แต่ข้อมูลที่ได้จากสัตว์ แล้วก็จากสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ต่างๆนะคะ มาดูตัวอย่างข้อมูลที่สำคัญกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีชื่อนามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ ชื่อผู้ปกครอง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับตัวเรามากเลยนะคะ ซึ่งข้อมูลเป็นข้อมูลที่สำคัญใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นห้ามบอกคนที่เราไม่รู้จักเด็ดขาด หรือดูแล้วเขาไม่น่าไว้ใจนะคะ เราไม่ควรบอกเขานะคะ เพราะว่าเขาอาจจะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปใช้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเดือดร้อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลสำคัญไม่ควรเปิดเผยให้คนที่ไม่รู้จัก หรือคนที่ไม่น่าไว้ใจให้เขารู้นะคะ อย่างต่อมานะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ คืออะไรก็คืออุปกรณ์ต่างๆนะคะที่ถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะคะ ให้เรานะคะได้ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เราสามารถทำงานได้เร็วขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็มีความถูกต้องมากขึ้นนะคะ เอ๊ะว่าแต่ว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนักเรียนตามครูแพรมาเลยนะคะ มาดูอุปกรณ์เทคโนโลยีชิ้นแรกเลยนะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์มีไว้สำหรับสร้างเอกสารพิมพ์เอกสารต่างๆนะคะ สามารถนำเสนอข้อมูล ผ่านตัวอักษรก็ได้ ผ่านเรื่องราวคลิปวิดีโอต่างๆก็ได้นะคะ สามารถรับชมภาพยนตร์ได้ ฟังเพลงได้ และสามารถค้นหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้ด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะ กล้องดิจิทัลนะคะ สามารถถ่ายภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอได้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะที่ทุกคนนะคะ ไม่มีใครไม่มีนะคะ ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือที่เราเรียกกันจนติดปากนะคะว่ามือถือนั่นเองค่ะ เจ้ามือถือนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้ติดต่อสื่อสารได้นะคะ สามารถพกพาติดตัวได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถพกเจ้ามือถือค่ะ ติดตัวไปด้วยได้นะคะ เจ้ามือถือนะคะ คุณประโยชน์มีมากมายหลากหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะโทรหากัน คุยผ่านทางเสียง หรือจะวิดีโอคอลคุยกันโดยการเห็นภาพกันนะคะก็ได้นะคะ หรือ จะรับชมภาพยนตร์จาก YouTube ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ คือวิทยุนะคะ วิทยุสามารถใช้ฟังข่าวสารต่างๆนะคะ และเพลงต่างๆได้นะคะ เจ้าวิทยุนะคะจะมีคลื่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FM AM ต่างๆนะคะ มีตัวเลือกให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ แต่เจ้าวิทยุเสียอยู่อย่างเดียวนะคะ ก็คือสามารถรับฟังเสียงได้เพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถเห็นรูปภาพ ไม่สามารถเห็นเป็นภาพยนตร์ออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่ชอบฟังแต่เสียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังข่าวสารหรือว่าฟังเพลงต่างๆนะคะ ก็จะ ซื้อวิทยุนะคะ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีติดบ้านไว้นะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีอย่างต่อมานะคะ ก็คือโทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์สามารถใช้ดูภาพยนตร์และข่าวสารต่างๆได้นะคะ โทรทัศน์นะคะ ข้อดีของมันก็คือ สามารถรับชมได้ทั้งภาพแล้วก็เสียงเลยนะคะ ใครที่ชอบดูหนัง หรือฟังข่าว หรือว่าชอบดูการ์ตูนนะคะ ก็สามารถเลือกใช้เจ้าโทรทัศน์นะคะ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ จะอำนวยความสะดวก ให้เรานะคะ สามารถชมข่าว ดูภาพยนตร์ ดูการ์ตูนต่างๆได้นะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือแท็บเล็ตนะคะ แท็บเล็ตสามารถใช้ติดต่อสื่อสารโทรคุยกันได้นะคะ ทั้งเห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้านะคะ ได้หมดเลยนะคะ และยังมีวิธีการใช้ที่ทันสมัยด้วยนะคะ โดยการสัมผัสที่หน้าจอนะคะ สามารถเลือกข้อมูลต่างๆบนหน้าจอได้โดยการสัมผัสนะคะ สามารถใช้หาข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตได้ เล่นเกมได้ หรือแม้แต่จะรับชม ภาพยนตร์ต่างๆใน YouTube หรือจะฟังเพลงนะคะ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้รู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่า ข้อมูลคืออะไรนะคะ แล้วข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับตัวเรา ก็ห้ามบอกคนแปลกหน้านะคะ เพราะเขาจะนำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี อาจทำให้เราต้องเดือดร้อนในภายหลังก็ได้นะคะ รวมถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่ครูได้นำมาเสนอนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ทำให้การทำงานของเรานะคะ สะดวกขึ้น ทันสมัยขึ้น แล้วก็ มีประสิทธิภาพทำงานได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูแพรวขอฝากการบ้านไว้นิดนึงนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนนะคะวาดรูปอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ พร้อมทั้งบอกประโยชน์ของอุปกรณ์มาคนละหนึ่งอย่างนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ และระบายสีมาให้ด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปภาพนะคะ ส่งมาที่ไลน์ของห้องเรียนของเรานะคะ คุณครูแพรวรอตรวจงานอยู่นะคะ
ว้าวเวลาหมดเวลาแล้วค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ หมดเวลาลงแล้ว งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ